สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนอกค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เราก็จะมาทำอาหารง่ายๆกัน เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นกวางตุ้งผัดหมูชิ้นค่ะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาทำความสะอาดผักกวางตุ้งก่อนค่ะ ผักกวางตุ้งหรือว่า Bokchoy นะคะ เป็นผักที่สุกง่ายมาก ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราผัดเราต้องใช้เวลาในการผัดแบบรวดเร็วเลยนะคะ ก้านของผักกวางตุ้งนะคะ ก็จะเกิดซ้อนๆกันอยู่ ฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดดินแล้วก็ฝุ่นต่างๆเกาะอยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องล้างออกอย่างดีเลยนะคะ หลังจากล้างผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการหั่นกันนะคะ โดยการหั่นผักกวางตุ้งนะคะ เราจะหั่นแยกกันในส่วนที่เป็นก้านและก็ส่วนที่เป็นใบ เพราะว่าจะทำให้สะดวกแก่การผัดค่ะ ผักกวางตุ้งส่วนใบเนี่ย เวลาผัดจะสุกเร็วมากนะคะ ฉะนั้นเราก็จะแบ่งผัดในส่วนที่เป็นก้านก่อนนะคะ ขนาดในการหั่นนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ใครชอบยาวชอบสั้นก็ตามสบายเลยนะคะ หลังจากหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการหั่นหมูกันค่ะ โดยหมูที่ใช้นะคะ เราก็จะใช้ในส่วนที่เป็น หมูส่วนเนื้อที่ติดมันนิดนึงนะคะ เพื่อให้เวลาผัดเนี่ยเราก็จะได้น้ำมันหมูออกมา แล้วก็จะได้รสชาติที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ขนาดของเนื้อหมูที่หั่นนะคะ ก็ขนาดชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอคำตามความชอบเช่นกันค่ะ หลังจากที่เตรียมผักแล้วก็เนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มผัดกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะเริ่มตั้งไฟขนาดไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกระเทียมลงไปเจียวให้มันหอมเหลืองนะคะ พอเจียวกระเทียมได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดให้หมูหมูเริ่มสุกเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเราใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราได้น้ำมันจากเนื้อหมูลงไปด้วยนะคะ หลังจากเนื้อหมูสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงรสกันค่ะ โดยใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเนื้อหมูกับเครื่องปรุงรสให้เข้ากันนะคะ พอได้ที่แล้วก็เริ่มใส่กวางตุ้งลงไปค่ะ โดยจะใส่ส่วนที่เป็นก้านลงไปผัดก่อนนะคะ โดยปิดฝาไว้ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปิดฝาอีกรอบหนึ่งค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ได้ที่แล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่ส่วนที่เป็นใบลงไปค่ะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาอีกรอบหนึ่งค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็เปิดฝาคลุกให้เข้ากันอีกครั้ง ปิดฝารอบสุดท้าย แล้วก็เปิดฝามาเป็นอันเรียบร้อยนะคะ ใส่พริกแดงพริกไทยลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กวางตุ้งผัดหมูชิ้น หน้าตาน่าทานไหมคะ เราทานกับข้าวสวยร้อนๆได้ที่เลยค่ะ